มื้อนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง เซียนเก๋าก็กำลังนอนเปลอยู่แซ่บแซ่บ ทันใดนั้นเองหน่วยตาข้างที่ถนัดก็ได้สิงตาน้อยไปเห็นอิหยังบางอย่างสอดผู้วู้พีวีอยู่ขี้ดิน บาดเหลียวเบิ่งคักคักแล้วมันก็คือเห็ดปวกอีหลี มันมาเกิดอยู่จั่งใดใต้เปลที่คนกำลังนอนอยู่นี่แหม ช่วงเวลาต่อมาเซียนเก๋าก็เลยฮ้องบอกให้หลานเอาชามสแตนเลสกับมีดมา เบิ่งกันนะว่าสิกิ้มเอาเห็ดปวกซุมนี้ไปแกงกินแซ่บแซ่บว่าซั้น หลังจากที่ได้มีดมาแล้วเซียนเก๋าก็บ่รอให้ผู้ใดมาตัดริบบิ้นเด้ก็เริ่มจิ้มเห็ดขึ้นมาทันที ที่เห็ดปวกแถวนี้มันเกิดหลายทุกๆปีก็เป็นเพราะว่าในพื้นที่รอบๆบ้านพ่อเฒ่าของเซียนเก๋าก็ได้ปลูกกกไม้ไว้จำนวนหลายร้อยต้น มันก็เลยเกิดเป็นวงจรชีวิตที่มีอินทรีย์วัตถุอยู่ใต้ดินจำนวนหลาย เมื่อมีกิ่งไม้หล่นลงมาทับถมกันหลายๆมันก็จะมีปลวกมาอาศัยอยู่ หลายคนก็อาจสิสงสัยว่าเห็ดปวกหรือเห็ดโคนซุมนี้มันเกิดจากอิหยังวะติ เห็ดปวกซุมนี้มันเกิดจากความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยระหว่างเห็ดกับปลวกนั่นเอง เมื่อเห็ดปวกซุมนี้มันแก่เต็มที่แล้วพวกมันสิปล่อยสปอร์ออกมา กลิ่นของสปอร์ซุมนี้สิดึงดูดให้ปลวกงานซุมนี้เข้ามาหาอาหาร แล้วก็คาบสปอร์เห็ดเข้าไปไว้ในรังเพื่อเอาไว้เลี้ยงตัวอ่อน แล้วซุมสปอร์ที่ถูกคาบเข้าไปไว้ในรังสิเติบโตเป็นเส้นใย แล้วก็สิพัฒนาเป็นสวนเห็ดที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับสมองภายในรังปลวก แล้วเมื่อสภาวะแวดล้อมในรังปลวกมีความชื้น และอุณหภูมิที่เหมาะสม ตุ่มดอกเห็ดจะค่อยๆพัฒนาและเจริญเติบโตกลายเป็นดอกเห็ดปลวกในที่สุดนั่นเอง แล้วเห็ดปลวกที่ได้ในมื้อนี้สิเอาไปเฮ็ดหยังกินดีน้อ ขอคนละหนึ่งเมนูเด้อครับ